แปลไทยโดยเพจ Alice มังงะสบายสบาย ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ
ดูสิ ใครกล้าบ้าง เขาเป็นใครอะเนี่ย รุ่นพี่หง คนตระกูลหงทำไมถึงมาโผล่ที่นี่ได้ล่ะ หนุ่มผู้หญิงหน้าเงินคนนี้เกี่ยวข้องอะไรกับเขาทำไมเขาถึงต้องปกป้องเธอด้วย ไม่ต้องกลัวนะเรื่องนี้ผมจัดการให้ รุ่นน้องทุกคนจำกฎข้อ2ของมหาลัยได้ไหม ไม่อนุญาตให้ใช้กำลังบังคับข่มขู่ผู้อื่น จับได้เมื่อไหร่ถูกไล่ออกทันที ถ้าคลิปนี้หลุดไปถึงผอ.แล้วก็ พวกเธอคิดว่าหลังจากนั้นจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอ เขา <laughs> รุ่นพี่หงคะเข้าใจผิดแล้วล่ะค่ะมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดทั้งนั้นเลยล่ะค่ะเราแค่ล้อกันเล่นเท่านั้นเองค่ะ อ้าวเหรอแค่ล้อกันเล่นเองเหรอ บ้าเอ้ยนางผู้หญิงหน้าเงินคนนี้มันเป็นใครกันแน่นะ ทำไมคนตระกูลใหญ่ถึงได้มาปกป้องคนอย่างมันเนี่ย เป็นเวลาหลายร้อยปีแล้ว ที่คนในวงการธุรกิจและการเมืองจะต้องจ้างคนตระกูลศิลปะการต่อสู้ชั้นนำเพื่อมาทำประโยชน์ในงานของตัวเองซึ่งดูเหมือนว่าสิ่งเหล่านี้ได้กลายเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่สืบทอดกันมาหลายรุ่นต่อรุ่นแล้ว และมีติตระกูลชั้นนำที่รับความนิยมสูงสุดก็คือ การรักษาของถังเหมิงจากตระกูลถัง บริการอู่ถังจากตระกูลจาง สายลับแก๊งขอทานจากตระกูลหง ผู้ศรัทธาจากวัดเส้าหลิน ทั้งหมดนี้เป็นเครือข่ายคือทรัพยากรสำคัญ นักศิลปะการต่อสู้ในปัจจุบันเขาไม่ใช้ดาบใช้ปืนกันแล้ว ซึ่งพวกเขาจะต้องแสดงศักยภาพในทุกๆด้านของตัวเองออกมา และพวกนักการเมืองรวมถึงวงการธุรกิจได้บ่มเพาะนักศิลปะการต่อสู้จากมหาลัยขวาซันไว้ก็เพื่อประโยชน์ของตัวเองทั้งนั้น คนพวกนั้นจะรับสมัครคนที่เก่งและมีพรสวรรค์เพื่อให้มาจงรักภักดีต่อตัวเองให้ได้ และนี่เป็นภารกิจสูงสุดของทายาทเศรษฐีที่เข้ามาเรียนมหาลัยขวาซันแห่งนี้ เพราะฉะนั้นจะทำให้เรื่องเล็กๆมาทำลายรายการใหญ่ไม่ได้เด็ดขาด เราจะเป็นศัตรูกับตระกูลหงเพราะผู้หญิงหน้าเงินคนนี้ไม่ได้ <laughs> ใช่ค่ะรุ่นพี่เข้าใจผิดแล้วล่ะค่ะ มาแค่การหยอกล้อกันในหมู่เพื่อนฝูงเองค่ะ ที่จริงแล้วน่ะเราเป็นเพื่อนที่ซีกันที่สุดเลยล่ะค่ะใช่ไหม จะกล้าปฏิเสธก็ลองดูสิ ไอ้คนนี้เปลี่ยนสีหน้าไวมาก ถ้าพวกเธอไม่มีธุระอะไรแล้วฉันขอตัวก่อนนะ คนที่สวยและมีสมองนะจะต้องไม่มาเสียเวลากับคนชั้นต่ำไร้มารยาทแบบนี้ฉันเพิ่งย้ายมาที่นี่วันแรกยังมีเรื่องสำคัญกว่านี้ต้องทำหนึ่งสารเลวกล้ายังไงถึงได้ฉีกหน้าฉัน อ้าวแยกแยะกันจริงดิ ตามสเต็ปแล้วเธอน่าจะตบฝ่ายตรงข้ามให้หงายหลังลงไปนอนกับพื้นไม่ใช่เหรอ <laughs> เธอไม่เหมือนคุณหนูสมองกลวงพวกนี้ ที่ถูกตามใจมาตั้งแต่เด็กๆและคงไม่แบกรับความเจ็บปวดอะไรเลยสินะ ถูกรังแกขนาดนี้แต่เธอยังทนได้ ผู้หญิงคนนี้น่าสนใจขึ้นทุกทีฉันอยากจะได้เธอมาครอบครองซะแล้วสิ รุ่นพี่คะ ในเมื่อเธอไม่เอาเรื่องก็ถือว่าจบๆกันไปนะ เฮ้ย รุ่นพี่คะ คือฉันชื่อว่าอันนาเป็นลูกสาวคนเดียวของบริษัทต้าอันจากตระกูลอันค่ะจะขอเลี้ยงกาแฟรุ่นพี่สักแก้วจะได้ไหมคะ ขอจะได้เจอทายาทตระกูลดังๆแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยต้องรีบคว้าโอกาสนี้เพื่อตีสนิทเอาไว้ เธอรู้ไหมว่าก่อนหน้านี้มีคนเอามือมาจับเสื้อผมแน่นไม่ยอมปล่อยแบบนี้และผมทำไงต่อรู้ไหม เอ้ยโอ๊ย ขอโทษนะคะรุ่นพี่คะเราจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ <laughs> พวกเธอทำบ้าอะไรเนี่ยกว่าฉันจะเจอทายาทตระกูลดังๆมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ ถ้าฉันได้ตระกูลหงมาร่วมด้วยกิจการตระกูลอันของฉันจะต้องก้าวไปอีกระดับและกลายเป็นบริษัทชั้นนำอย่างแน่นอน จะบ้าไปแล้วฉันได้ยินมาว่าครั้งก่อนมีผู้หญิงคนหนึ่งมาสารภาพรักกับรุ่นพี่หงและจำเสื้อของเขาเลยโดยไม่ตั้งใจรุ่นพี่หงถึงกับ แขนเธอเลยนะคนแบบเนี้ยแม้แต่ผู้หญิงยังทำร้ายได้เธอยังกล้าเข้าไปยุ่งอีกเหรออยากตายหรือไง พี่น้องตระกูลหงฉันชอบคนน้องหงซิงมากกว่าหงเหวยถึงแม้จะยิ้มเก่ง แต่เดาไม่ออกว่าเขาว่ากำลังคิดอะไรอยู่ไม่รู้สึกว่าคนแบบนี้น่ากลัวบ้างหรอใช่ สู่ฉุนซินความอับอายที่เธอทำกับฉันวันนี้ ฉันจะคืนให้เธอเป็นร้อยเท่าเลย เอ้นี่คุณคิดทำอะไรกันแน่เนี่ย พี่น้องตระกูลหงสองคนนี้สติดีหรือเปล่าเนี่ยชอบตามคนอื่นไปงานเด็กหรือไงยะ อย่าดูผมแบบนั้นสิ เมื่อกี้ผมช่วยคุณไว้นะไม่คิดจะเลี้ยงชาผมสักแก้วเลยแหละ ช่วยฉันเนี่ยนะเลิกเล่นตลกได้แล้ว ก็เห็นกันอยู่ว่าคุณเข้ามายุ่งเองฉันไม่ได้ขอให้คุณมาช่วยสักหน่อยเอามือออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ไอ้บ้านี่แรงเยอะมากเลยอะ คุณหนูสู้ไม่รู้จักตอบแทนบุญคุณคนแบบเนี้ยทำให้ผมตาสว่างขึ้นมาเลย คนข้างนอกก็ลือกันว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีการศึกษาฉลาดอ่อนโยนอ่อนหวานแถมยังสวยมากด้วย คุณแน่ใจหรือว่าพฤติกรรมแย่ๆของคุณตอนนี้ถ้ามันถูกแพร่ออกไปจะไม่กระทบต่อชื่อเสียงของคุณใช่ไหม เท่าที่ผมรู้มาในตอนนี้วงการธุรกิจยังมีข้อวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับตัวคุณที่จะเป็นทายาทสืบทอดต่องานของพ่อคุณ แม้ในทางกฎหมายคุณจะเป็นผู้สืบทอดของตระกูลสู่จริง แต่ต่อไปในอนาคตจะขึ้นครองตำแหน่งได้อย่างราบรื่นไหมนั้นก็ต้องดูว่าเหล่านักธุรกิจพวกนั้นเห็นด้วยไหมที่จะให้ผู้หญิงเหล่านั้นขึ้นมาบริหารเนี่ย ไม่ใช่แค่วงการธุรกิจอย่างเดียวหรอกนะ มันรวมถึงพวกนักการเมืองด้วย พวกเขาล้วนให้ความสำคัญกับผู้ชายมากกว่าผู้หญิง ซึ่งมันก็เป็นแบบนี้มานับร้อยนับปีแล้วไม่ใช่เหรอ คุณก็น่าจะรู้ดีนี่ แล้วไงต่อล่ะ คุณก็เป็นแค่คนที่มาสมัครลูกเขยที่พ่อฉันเลือกใช่ไหม แต่มาเป็นเดือดเป็นร้อนแทนฉัน ก็เพื่อหลอกให้ฉันรู้สึกดีกับคุณ หวังว่าฉันจะเลือกคุณและแต่งงานกับคุณ เพื่อให้คุณได้เข้าสู่ตระกูลสู่สินะ คุณพูดถูกแล้วล่ะ ที่เรื่องแบบนี้คุณดูเป็นคนฉลาดมากทีเดียวนะ คุณดูสู ที่คุณอยากแต่งงานกับฉัน ก็เพราะอยากได้สมบัติและอำนาจสินะ เพราะฉะนั้นฉันเป็นลูกสาวเป็นคนเดียวของตระกูลสู่ เพราะฉะนั้นพวกคุณก็เลยอยากแต่งงานกับฉันเพื่อจะได้ครอบครองสมบัติของตระกูลสู่ คุณพูดถูกแล้ว แต่ก็ไม่ได้ถูกทั้งหมด คนอื่นอยากแต่งงานกับคุณด้วยเหตุผลอะไรผมไม่สน แต่สำหรับผมแล้ว ที่อยากแต่งงานกับคุณก็เพราะว่า ผมเชื่อว่าคุณคือคู่ชีวิตของผม ตั้งแต่ผมรู้ว่ามีคุณอยู่บนโลกใบนี้ ผมเจอหน้าคุณ ผมก็รู้เลยว่าผู้หญิงคนนี้ต้องเป็นคู่ชีวิตของผมแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือจิตใจ ผมก็อยากเป็นหนึ่งเดียวกับคุณ เอ๊ะ เพี้ย นี่คุณ ฉันไม่มีทางเป็นหนึ่งเดียวกับนายหรอก ต่อไปช่วยอยู่ห่างฉันด้วยยะ ปัง บ้าที่สุด ผู้ชายหมาลายนี้หน้าด้านหน้าทนแถมไร้ยางอายสุดๆเลย ทำไมถึงกล้าพูดเรื่องแบบนี้ออกมาอย่างไม่อายปากเลยนะ คุณว่าไงนะ เจอสู่จุนซินที่มหาลัยนี้เหรอ ใช่ ฉันก็ตกใจเหมือนกัน คุณแน่ใจนะว่า ไม่ได้จำคนผิดนะ ไม่มีทางผิดหรอก เธอใส่ชุดมหาลัยเดียวกับฉัน แถมเธอยังยอมรับด้วย ว้าว ดูทางนั้นสิ พี่คนนั้นหล่อมากเลย เป็นเน็ตไอดอลหรือดาราแน่ๆเลย ใส่หมวกใส่แมสปิดหน้าปิดตาขนาดนั้นน่ะ รูปร่างก็เป๊ะเวอร์คนที่นั่งตรงข้ามเขาสงสัยแฟนชัวร์ แต่คุณเคยบอกว่ามหาลัยนี้เป็นมหาลัยเอกชนพิเศษไม่ใช่เหรอ ต้องเป็นคนรวยเท่านั้นถึงจะเข้าไปเรียนได้เลย สู่จุนจินไปโผล่ที่นั่นได้ยังไงล่ะ พ่อเธอทำงานบริษัทประกัน ผมก็ไม่เคยถามเรื่องเงินเดือนของพ่อเธอเลย แต่ตระกูลของเธอก็ไม่น่าจะเข้าเรียนมหาลัยแบบนี้ได้แน่นอน ก็นั่นแหละ ฉันถึงรู้สึกว่ามันแปลกๆไง ตระกูลหงหนึ่งในสี่ตระกูลใหญ่เลย ทำไมต้องเป็นเดือดเป็นร้อน คอยปกป้องคนข้างถนนอย่างเธอด้วย หรือมันเป็นแค่สัญชาตญาณของสุภาพบุรุษนะ โอ๊ย ถ้าไม่ใช่มหาลัยนี้มีกฎห้ามติดสินบนแล้วก็ ฉันจะบอกพ่อให้สืบประวัตินางนั่นซะเลย ที่รัก และสุฉุนชินทำอะไรคุณไม่พอใจบ้างหรือเปล่า ไม่มีอะไรหรอกค่ะ เธอแค่มาขึ้นเสียงใส่ฉันก็เท่านั้นเอง อย่าไปอารมณ์เสียเพราะผู้หญิงร่านคนนั้นเลยนะ คนดีของผม ถึงแม้ผมจะไม่รู้ว่าเธอใช้วิธีสกปรกอะไร ถึงเข้าไปเรียนในมหาลัยนี้ได้ แต่ขอให้คุณรู้ไว้นะ ที่เป็ดขี้เหร่มันสามารถกลายเป็นหงส์ได้นะก็เพราะว่าที่แท้จริงแล้วมันเกิดมาจากหงส์ฟ้า แต่ใช่กำเนิดเป็ดขี้เหร่อย่างสูฉุนซินนะ ไม่มีทางที่จะกลายเป็นนางเอกเหมือนในนิยายได้หรอ
303ก๊อกก๊อก ไฮ หวัดดี ขอโทษนะ คุณใช่สู่ฉุนชินมะ ใช่ฉันเองมีอะไรหรือเปล่า
ไม่คนแล้วเหรอเนี่ย หอพักหญิงที่นี่ไม่มีเจ้าหน้าที่ดูแลหรือไงเนี่ยหมาแมวถึงได้เข้ามาได้ง่ายๆแบบเนี้ย
เออฉันเป็นคนดูแลหอพักที่นี่นะ พอฉันพาคุณไปทำเรื่องลงทะเบียนเข้าอยู่หอพักนะ คุณสะดวกไหม คนดูแลหอพักดูแลหอพักหญิงเป็นชายเนี่ยนะ หืม เออใส่กระโปรงนี่ เขาเป็นผู้หญิง เพื่อนสู่ถ้าไปตอนนี้สะดวกไหมเออได้สิไปกันเลย
<laughs> พอแกล้งก่อตันตระกูลหงเสร็จก็ต่อด้วยเอ่ยเหมยเลยสินะ แต่ฉันจำได้ว่าทายาทตระกูลจวงคือ เอ๊ะ
เออขอโทษนะนี่ยังไม่ถึงอีกเหรอ ใกล้แล้วล่ะสถานที่มหาลัยเราค่อนข้างซับซ้อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เป็นมหาลัยตั้งอยู่ในสุสานนี้เนาะคงดูเรื่องฮวงจุ้ยมาเป็นอย่างดีแล้ว ว่าแต่ฉันเรียกคุณว่าอะไรดีล่ะเรียกฉันว่าเสี่ยวยูก็ได้ เห็นคุณใส่สัญลักษณ์ศิลปะการต่อสู้ด้วยคุณคงไม่ใช่ ฉันเป็นนักศิลปะการต่อสู้หมวยตระกูลจวงนะ มหาลัยพวกคุณนี่มันแปลกนะแปลกประหลาดไปหมดเลยเนาะพวกนักศิลปะการต่อสู้อะไรพวกนี้ฉันก็เห็นแต่ในทีวีนะ ก็เป็นเรื่องปกตินะที่จะไม่เคยเห็นศิลปะการต่อสู้อย่างพวกเรานะเหมือนไม่มีอยู่จริงหรอก เพราะเป็นเหมือนแค่เงาของมนุษย์เท่านั้นเงาเหรอ ดูทำหน้าก็สิอย่าบอกนะว่ายังไม่รู้จักมหาลัยนี้ดีนะ ก็รู้อยู่หรอก มหาลัยกว่าซันรับนักศึกษาแค่2ประเภท ประเภทแรกคือทายาทสืบทอดของตระกูลศิลปะการต่อสู้ อีกประเภทคือก็แบบคุณนี่แหละตั้งใจฟังให้ดี พวกคุณในนี้มาจากแวดวงธุรกิจและนักการเมือง ที่เลือกมหาลัยของพวกเราเพราะต้องการค้นหาคนที่มีความสามารถจากมหาลัยของเราออกไปช่วยงานของตัวเอง ในวงการธุรกิจและนักการเมืองไม่มีใครรู้ มหาลัยกว่าซันแห่งนี้เป็นฟาร์มเลี้ยงสุนัขขนาดใหญ่ พวกศิลปะการต่อสู้แบบเธอก็เป็นได้แค่สุนัขรับใช้ของเศรษฐีคนมีเงินเท่านั้นแหละ ก็รู้ประมาณนี้แหละ <laughs> ไม่อยากจะรู้จู่ๆก็กลายเป็นสุนัขไปซะแล้ว ขอโทษทีนะจะไม่ตั้งใจจะว่าคุณนะ ไม่เป็นไรฉันชินแล้ว ไม่รู้สึกโกรธบ้างเหรอ ทำไมต้องโกรธด้วยล่ะที่เขาพูดมามันก็ไม่ผิดหรอ ความสัมพันธ์ของนักศิลปะการต่อสู้อย่างพวกเรากับนักการเมืองนักธุรกิจเนี่ย ก็เปรียบเสมือนเน็ตไอดอลวงการบันเทิงที่ทำงานให้กับบริษัทนายหน้าสร้างเงินสร้างกำไรกับพวกเขา ตอนที่เรายังเป็นนักศึกษาฝึกหัดนั้น บริษัทนายหน้าของเราก็ส่งเรามาที่มหาลัยขวาซันเพื่อบ่มเพาะฝึกฝน จนเจอความสามารถพิเศษและความถนัดของตัวเอง หลังจากนั้นก็ส่งเราไปยังบริษัทองค์กรต่างๆ กลายเป็นเครื่องมือหาเงินที่มีอำนาจอย่างมากกับพวกเขา ถ้าได้เดินบนเส้นทางนี้แล้ว ไม่ว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ก็ล้วนต้องมีเจ้านายและหาเงินให้กับพวกเขา ไม่งั้นสิ่งที่ต้องเจอคือความตาย ซึ่งจริงๆแล้วมันก็โหดร้ายกว่านี้เยอะ สถานการณ์ของนักศิลปะการต่อสู้ในปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ต่างจากการฆ่าฟันของคนอิสราเอลในเมื่อก่อน แม้ว่าจะมีฝีมือยอดเยี่ยมสักแค่ไหน แต่ก็มีทางที่จะเป็นที่ยอมรับและถูกยกย่องจากสังคมแล้ว นอกจากแวดวงธุรกิจการเมือง เราก็ไม่มีทางอื่นไปได้ พวกเขาไปเอาความคิดประหลาดๆนี้มาจากไหนกันนะ พวกคุณเจอความไม่ยุติธรรมก็สามารถที่จะรวมตัวกันประท้วงได้นี่ รวมตัวประท้วง รวมตัวประท้วงเหรอ เพื่อนสูคุณคงไม่คิดว่าที่พวกเราโดนบีบบังคับแบบเนี้ย เป็นเพราะว่าเราไม่รวมตัวกันไปประท้วงใช่ไหม จำเหตุการณ์นี้ได้ไหม ตอนนั้นที่ใครๆต่างก็คิดว่ารัฐบาลจริงไร้ความสามารถ กลุ่มนักศิลปะการต่อสู้วีรบุรุษผู้ประดุงความยุติธรรมต่างๆ รวมตัวกันขึ้นมาเพื่อต่อต้านศัตรู รวมใจกันปกป้องประเทศ และสุดท้ายผลออกเป็นยังไงล่ะ ถูกผู้มีอิทธิพลยึดอำนาจไปหมด และผู้พิทักษ์เหล่านั้นก็ถูกฆ่าตาย วีรบุรุษผู้กล้าทั้งหลายตายกับกระสุนปืนนับไม่ถ้วน มาถึงวันนี้ นักศิลปะการต่อสู้อย่างพวกเราก็ถูกพวกนักธุรกิจนักการเมืองล้างสมองมาตั้งแต่เกิด พวกเขาจะแบล็คลิสต์ใครที่ต่อต้านก็ถูกฆ่าตายทันที ไม่มีทางที่จะหนีรอดไปได้หรอก พวกเราก็เลยตอบสนองความต้องการของพวกเขา โดยการยอมเป็นเครื่องมือให้เขาใช้หาเงินเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตต่อไป จนกว่าจะหมดประโยชน์และพวกเขาก็ไม่ต้องการอีกแล้ว จะว่าไปเปรียบเราเหมือนสุนัขไม่ได้หรอก เพราะสุนัขนะมันมีความสุขกับพวกเราเยอะ ถึงแล้วล่ะ ที่นี่แหละ คุณเข้าไปเถอะ อยู่ห้องแรกเลยนะ แต่ฉันคิดว่าทุกคนเท่าเทียมกันนะ โลกนี้นะไม่ควรมีการบีบบังคับเพื่อหาผลประโยชน์ให้แก่อีกฝ่าย และไม่มีการเลือกปฏิบัติกับมนุษย์ด้วยกันเอง ถึงแม้มันจะเปลี่ยนได้ยาก ก็อย่าคิดยอมแพ้และต้องมีความหวังต่อไป สู้ๆนะ ขอบคุณนะเสี่ยวหยูที่มาส่งฉันนะ ยินดี ก๊อกก๊อกขอโทษนะคะ ที่นี่ใช่ที่ลงทะเบียนหอพักไหมคะ ขอโทษทีค่ะ ฉันน่าจะเข้ามาผิดห้องแล้วล่ะ ฟุบ